เป็นอะไรกันอีก มึงจะไปแย่งมะพร้าวมันนะหมอก มันแทะไม่เป็นหรอก มะพร้าวอีเมฆมันนั่นน่ะ อีเมฆมันอย่าไปเอาของมันด้ะ มันจะปอกมะพร้าวน่ะจะส่งโรงงาน โอ้ย มะพร้าวใครเนี่ย มะพร้าวใคร มะพร้าวใคร อุ้ย มะพร้าวใครวะ ปอกได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ยเอาปอกไปส่งโรงงานสิ กะทิสดนะ อืม เอาไปส่งโรงงาน ปอกไปปอกไปส่งโรงงานแล้ว โอ้ยหมอกอย่าไปแย่งมันได้หมอกเด้อ หมาตัวนี้มันชอบปอก ชอบคาบ อ่ะ ฉีกฉีกปอกให้ดีๆปอกให้มัน ปอกให้มันน่ากิน เอาไปขูด